นี่ครับแหนงงาม ครับนะ งามนะ ครับกล่าวสวัสดีครับพี่น้องครับกล่าวสวัสดีเสาร์วันที่สิบห้าพฤศจิกาครับบ่าวโตมาในสายเดียวสายถิ่นคือเก่าครับพ่อพี่น้องครับครับใส่กระดาษใส่เทียมมาครับ ว่าสิมาเลาะเบิ่งแหนงหน่อไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ ครับจักสิมีบ่มีดอก <laughs> ครับ เอ้ยเดี๋ยวตังจะตามไปลุ้นทั้งกันครับพี่น้องมาติมันที่บ้านครับไปลุ้นทั้งกันครับ ครับบ่าวโตมื้อนี้ก็บ่ได้ขึ้นไปหาดินเด้อครับพี่น้องครับ เลยมาหาเลาะเบิ่งแหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ไล่ครับกามเนี่ยพอได้แกงส่งเที่ยงครับพี่น้อง ครับมาที่มีบ่ครับ มามาเบิ่งน้ำบ่าวมีบ่ อ้าวครับ นี่ครับพี่น้องแหนงหนึ่งละ นี่นี่ครับแหนงหนึ่ง นี่ละโอ้ยงามครับ ครับเราไปเรามากัน เห็นเห็ดไปน้ำครับพี่น้อง ครับ เห็ดใส่ตาไปน้ำครับ เห็ดกอครับพี่น้องนะ กอดอกหนาครับ ขาได้หมูคนครับ เอาไปน้ำกันครับพี่น้อง ขามีหมูคนครับ อ้าวนั่นครับแม่นครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียวบ่น่ะ ครับครับพี่น้อง อืมนะครับ ฮ่า ครับเอาไปนะครับเอาทั้งหน่อไม้เอาทั้งเห็ดครับพี่น้อง นี่แหละเราตัวก็อยู่นี่ครับ อยู่แถวหิมหวย บอนมาประจำครับพี่น้อง แดงนี่ครับพี่น้อง อ่าครับไปมองกันเลี้ยงทองเลี้ยงไข่ครับ เอาไปทุบแกงกระแสครับพี่น้องแกงกินเที่ยงหมดแล้วครับแดงครับ เอาไปน้ำครับพี่น้องมา ครับนะ แบบนี้ครับ นะ นะ แหนงครับพี่น้องครับแหนงครับ ครับนะ เก็บไปน้ำครับแหนงหน่อยแหนงไง พี่น้องเรื่องนี้ครับพี่น้อง ครับ นาน เออเดี๋ยวได้พอเนี่ย พอเลยครับเดี๋ยวนี้ครับ เห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง ครับนะ ว้ายพี่น้อง ครับเห็นเรื่อยๆอยู่ครับ ว้ายครับดอกงามๆนะ พี่น้องนี่ละ ยังงามเลย นี่นี่นี่ไก่ มาครับป่ะ โอ้ ท้องแหนงครับพี่น้องแล้วมีเนื้อมาอย่างไร แหนงมีไข่อยู่ นะ ครับป่ะ พี่น้อง นี่ครับแหนงงาม ครับนะแหนงงามนะ แหนง ครับ ป้าดพี่น้องนี่ดอกนึงนะ อุ้ยครับน้องงามครับ พี่น้องเอ้ยครับน้องเพิ่นยังมีเถยครับบาวันแบบที่บ่มีแล้ววันสิได้แต่แหนง ครับอ่าเพิ่นกระโปอยากให้กินนี่ครับพี่น้อง ครับ ปาด ล่ะเดี๋ยว ขาวๆงามเลยพุ่นนะอุ้ย ครับปะ ยาไปเรื่อยครับพี่น้อง ขาพอได้ไม่แกงเพียงครับ หาไปเรื่อย ครับพวกเป็นนอเพิ่นก็โดนๆครับ โดนๆได้พวกครับนี่ละ แต่ละกอครับพี่น้องมันบ่ค่อยโพนะครับ มีก็มีร้อยมาครับโดนๆก็จังพอนอน ครับหาเรื่องมาแหนงครับพี่น้อง หาเรื่องมาแหนงขึ้น ขาไม่พอได้แกง กับบางกอก็บ่มีครับพี่น้อง ครับนี่ละนี่ก็บ่มี ครับปะเอาหมอปล่อยไปเลยครับพี่น้อง โอ้ครับ แหนงเลยครับพี่น้อง อ้าแหนงงามเลย แหนงอวบเลยครับ อืม นะ สูง ครับว่า ครับด้านนึงครับโอ้โหมันเป็นใหญ่ด้วยครับ ปาด นี่ครับพี่น้องครับ งามเลยครับ แดงนะครับพี่น้อง มาตัวขามฟังมาอีกฝั่งนึงนะครับ ครับ แดงนะ ครับเก็บเลยบักต้นหน่อยไปเรื่อยครับพี่น้องครับบ่าวตัวขามฟังมา ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ หาเราไปเรื่อยครับโอ้นี่ครับ หมดจุดเริ่มต้น รถกระจอดที่บน บ่าวไฟอวยไปเลย ครับพอได้ตื่มกันครับเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง อาจสิได้แกงนี่แหละครับนี่ก็ได้ที่ว่าได้หลายเติบละ ครับ ข้าได้แกงใหญ่แกงกินแซ่บๆช่วงเที่ยงครับพี่น้อง ได้บ้างมาเด้อมาเด้อ ทำมากินแกงหน่อไม้น้ำเบาได้กินแท้ละ ฟ้าอยู่ตาก็มีแน่แล้วนะครับปะอย่างต่อครับ นี่ครับ แหนง ครับอย่างนี้ครับ อะไรครับ นอนหนึ่งนี่เดียวนะ ปาดครับ นี่ครับ ครับ ปาดพี่น้อง ครับ แหงครับ ครับละพี่น้อง ปาดนะ อันนี้ครับ พี่น้อง แหนงหนึ่ง ครับนอนหนึ่งครับพี่น้อง เอาบ่ครับ ครับพี่น้องถือว่าไข่อยู่ครับ ลากไปเติมกัน ครับ แห้งไปพูดกินครับพี่น้องคุณนะ ครับงามเลย ครับบ่าวตัวที่ได้แกง แซ่บด้วยครับมัน ถือว่าสิแกงใหญ่แน่อยู่ครับ นี่ละ พี่น้อง แหละ นี่ครับ นี่นะ อืม อืม คุณนะ ครับแล้วนะ เก็บไปเพื่อเตือนกันครับพี่น้อง นะ นี่แหละงามๆเลย ครับพี่น้อง นี่นะ ครับบ่าวโตกันแล้วอ่อมแอเมื่อไหร่ใกล้ที่สุดห่วยแล้วพี่น้องใกล้ที่สุดมอง อีกฝั่งหนึ่งใกล้ที่หวานรวดแล้วครับ ครับ ฮ่า ครับมันแหนงมัน แหนงมันก็มีครับพี่น้อง แหนงงามเลย เอาไปนั่งอืม นี่ครับพี่น้อง ครับได้มองหน้าแหนงสองแหนงกับไข่ก็บ่ได้ครับพี่น้องบ่ได้เตรียมกัน ครับแกงแซ่บๆเบิ่งจังหน่อย เอาพี่น้อง ว้ายครับล่ะมวนมามีแต่แหนงกันนั่นนะเห็นนี่บ่ ครับอีกหน่อนึงครับ หน่อนึงง่ายครับ อุ้ยครับล่ะ แค่นี้ว่าผ่านครับมาแต่เห็นหนอเพิ่นครับดินทรายครับพี่น้องดินทรายผู้ ที่เลิกกันได้ครับที่ได้ ครับกว่าที่ได้แต่ละหน่อบ่ธรรมดาครับพี่น้อง ขาดแล้วครับ อ๋อถือว่างามเหมือนกันครับพี่น้อง คุณละ ครับบาตัวก็เลาะหิมหัวหิมห้องครับใกล้ที่ฮอดรถแล้วครับพี่น้อง ครับก็ได้อยู่นะครับในพ่อได้แกงครับ ครับบ่ได้หลายคือตอนช่วงหน้าแล้งครับพี่น้อง ครับได้เท่าไรก็เอา ว่าเราไม่ย่ำนี่โอ้ยครับพี่น้อง ว่าแต่ได้ ซ้ำได้ทองคำครับ แซ่บในมะเลินครับ ผู้ใดเนาะครับมื้อแรงไปลอยกระทง ครับก็เห็นบาตัวละครัวก็นำไปเด้อครับ ไปกับครูมีพี่น้ำเขาดอก ครับ กวกไปเด้อกันเพไปลอยกระทงนะ นอนนี่ครับพี่น้อง พอ พอดีไปเติมกันครับ เติมกันเพื่อแกงเติมกันครับพี่น้อง บางตัวไก่ที่ฮอดรถแล้วครับ ฮอดหม่องไตแล้วครับพี่น้องไป ไตเป็นหมู่บาวตัวครับ ข้ามฟังไปหารถครับ เบิดมองหาแหละครับพี่น้องบ่าว ครับพี่น้องบ่าวครับผลงานประจำวันที่สิบห้าพฤศจิกาครับพี่น้อง ครับก็ได้พอแกงครับพี่น้อง สีแกงใหญ่มีดอกเมืองส่งครับได้หลายเติบอยู่พุ่นนะโอ้ยบ่น้อยเด้อครับพุ่น ครับมีแต่แหนงเพิ่นอ่อยต่อยครับพี่น้อง ครับบ่าวตัวสีครับมาเด้อครับเบิดมองหานะครับเขาก็เริ่มหิวแล้วครับสีครับนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องบ้าครับบ่าวโตสีได้ครับนะครับหิวเขาจ่อยๆครับ นะ ถือว่าได้พอแกงครับแกงกับแกงใหญ่หนึ่งอิ่ม อิ่มผลแล้วครับ <laughs> ครับบางสามสี่คนนี่โอ้ สบายครับ มาเด้อครับมาเด้อผู้ใดอยากก็นำบ่าวกะครับช่วงเที่ยงก็ถือของเขามา ครับมากินเป็นหมู่บ่าว มากินน้ำกันครับ ครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพ่อแม่ครับเอ่ยอ้ายซ่ายิ่งสู่หูทุกคนครับบ่ว่าที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับเสียแรงเอื้อแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับฝากไว้ในกันแล้วกันครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับไอ้ดินห้อยดินที่อีสานครับบ่าวบอยแดนที่อีสานครับสาวเมฆอีสานพาเลาะ ฝากให้อีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ลูกหลานนะครับขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆสุขุทุกคนครับ